3 เทคนิคแต่งตัวหน้าฝนแบบชิคๆ cool ๆจะมีอะไรบ้างคลิปนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับข้อ1นะคะก็คือเราควรจะเลือกเสื้อผ้าที่เบาสบายแล้วก็แห้งไวนะคะ เพราะเนื้อผ้าก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องพิถีพิถันในการเลือกเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะหากเราเลือกเสื้อผ้าที่เบาสบายโดนน้ำแล้วแห้งง่ายไม่หนักตัวเนี่ยจะช่วยให้เราเคลื่อนไหวสะดวกไม่รู้สึกอึดอัด และที่สำคัญไม่เสี่ยงเกิดเชื้อราในร่มผ้าอีกด้วยนะคะ แถมเนื้อผ้าที่บางเบาก็ยังช่วยพรางหุ่นของสาวๆให้ดูเพรียวลงน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับข้อ2ค่ะก็คือเลือกรองเท้าแนวเปิดเท้านะคะแต่ว่าดูทะมัดทะแมงค่ะ แน่นอนเลยค่ะว่ารองเท้าแตะหรือรองเท้ารัดส้นนะคะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะ popular เลยทีเดียวในการแต่งตัวช่วงหน้าฝนนะคะเพราะเป็นรองเท้าสไตล์เปิดหน้าเท้าช่วยทำให้เรารู้สึกสบายเวลาเดินค่ะเวลาเดินลุยน้ำนะคะรองเท้าแตะก็จะแห้งเร็วกว่ารองเท้าแบบอื่นนะคะไม่ทำให้เราเหนียวเหนอะหนะ ถ้าเป็นรองเท้ารัดส้นนะคะก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะเพราะเขาจะมีสายรัดที่ช่วย save เท้าของเรานะคะทำให้เคลื่อนไหวทะมัดทะแมงมากขึ้นไม่ต้องกลัวว่ารองเท้าจะหลุดระหว่างเดินเลยค่ะ 3 ค่ะรองเท้าบูทที่ดีช่วยกันน้ำได้ค่ะ สำหรับบางคนนะคะที่ไม่ชอบใส่รองเท้าเปิดส้นนะคะเราก็อาจจะมีตัวเลือกอีกตัวนะคะคือรองเท้าบูทนั่นเองค่ะเพราะว่าสามารถใส่ได้ในช่วงหน้าฝนได้เหมือนกันรองเท้าบูทนะคะมีความหุ้มส้นขึ้นมานะคะทำให้น้ำกระเซ็นเข้าไปในตัวเท้าค่อนข้างยากนะคะเหมาะที่จะใส่เดินเวลาที่จำเป็นต้อง เดินในพื้นที่เปียกๆลื่นๆนะคะรองเท้าบูทก็จะช่วย save เท้าของเราได้ดีทีเดียวค่ะแนะนำให้เลือกพื้นรองเท้าที่กันลื่นนะคะแล้วก็ไม่หุ้มข้อจนเกินไปค่ะ เพราะว่าจะช่วยกันน้ำได้นะคะแถมเวลาใส่แล้วดูเก๋ใส่ match กับอะไรก็ดูเปรี้ยวลืมเลยค่ะ